เราจะมาลองฝากเงินสดด้วยตู้ฝากเงินสดของธนาคารกรุงเทพโดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม กันนะคะกดที่ฝากเงินสด เลือกบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต ตอนนี้เราจะมาลองใส่บัตรของธนาคารกรุงไทยดูนะคะว่าจะสามารถฝากได้ไหม ใส่รหัสผ่านของบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณแล้วกด Enter รอสักครู่ เลือกภาษาเราจะเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ เลือกฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพกดปุ่มยืนยันหากเป็นบัญชีอื่นให้เลือกฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารอื่น ใส่หมายเลขบัญชีปลายทางที่ต้องการฝากเงินให้ครบถ้วนจากนั้นกดถูกต้อง รอสักครู่ ระบบจะทำการยืนยันหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชีปลายทางให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องจากนั้นกดยืนยัน เมื่อช่องเปิดออกตรวจสอบว่าเงินของท่านไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมลงไปที่ช่องฝากเงินจากนั้นนำเงินใส่ช่องฝาก ระบบจะทำการตรวจนับธนบัตรของคุณใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีจากนั้นระบบจะยืนยันจำนวนธนบัตรของคุณและยอดเงินรวมทั้งสิ้น หากถูกต้องแล้วให้กดปุ่มถูกต้อง ตรวจสอบชื่อบัญชีจำนวนเงินฝากอีกครั้งเมื่อเสร็จสิ้นแล้วกดปุ่มยืนยัน เสร็จสิ้นกระบวนการรับใบเสร็จและรับบัตรคืนจากเครื่องฝาก ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ